ราคายางพาราวันนี้ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ปรับตัวขึ้นจากวันศุกร์ที่แล้วนะคะ จะขึ้นกี่บาท ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 19 ธันวาคม 2565 ราคากิโลกรัมละ 45 บาท 60 สตางค์ค่ะ เมื่อเทียบกับวันศุกร์ที่แล้วเนาะวันศุกร์ที่แล้วราคาอยู่ที่ 45 บาท 50 สตางค์สรุปปรับขึ้น 10 สตางค์ถัดมาเรามาดูราคากลางเปิดตลาด ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน 3%ราคาอยู่ที่ 45 บาท 65 สตางค์กิโลกรัมยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน 48 บาท 59 สตางค์ต่อกิโลกรัมยางก้อนถ้วย DRC 100%ราคาอยู่ที่ 40 บาท 35 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ก็โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ พี่น้องชาวสวนยาง ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านเป็นอย่างไรคอมเมนต์แจ้งข่าวกันได้ คลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย